วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้งดเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมค่าขึ้นชมผาหมออีแดง นักท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติและถ่ายภาพกับทะเลหมอกยามเช้ากว่า 2,500 คน นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณจุดชมวิวผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศสีเขียวของต้นไม้สดชื่นปกคลุมทั่วพื้นที่หลังมีฝนตกต่อเนื่องมีลมอ่อนๆหมอกลอยเป็นชั้นบางๆบางจุดหมอกเหมือนขึ้นทะเลอากาศสดชื่นนักท่องเที่ยวทยอยขึ้นเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติกันตั้งแต่เช้ามืดตามเวลาทำการของอุทยานในช่วงวันหยุดคือเวลา 5 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และด้วยวันหยุดพิเศษที่ผ่านมาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมถวายความจงรักภักดีสนองต่อพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทางอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารซึ่งดำเนินการตามระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดให้ประชาชนชาวไทยขึ้นเที่ยวชมฟรีและงดค่าธรรมเนียมยานพาหนะสำหรับบุคคลชาวไทยด้วย โดยนักท่องเที่ยวกว่า 2,500 คน อย่างทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องบางรายตั้งกล้องถ่ายรูปเพื่อรอช่วงจังหวะของคลื่นทะเลหมอกที่จับตัวเป็นกลุ่มพร้อมชื่นชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบริเวณหน้าผาชมแสงตะวันขึ้น3แผ่นดินที่แสงทอดผ่านไทยลาวกัมพูชาสัมผัสสายหมอกบางๆอย่างใกล้ชิดและที่บริเวณหน้าผาทางทิศใต้เดินลัดเลาะลงบันไดตามเส้นทางมีภาพแกะสลักบนหน้าผาเป็นศิลปะของโบราณภาพสลักหินนูนต่ำเป็นภาพเทพ3องค์สันนิษฐานว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 ระหว่างปีพุทธศักราช 1465 ถึงพุทธศักราช 1490 เป็นรูปสลักซึ่งเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอายุกว่า 1,500 ปีที่เชื่อกันว่าเป็นการทดลองฝึกซ้อมฝีมือของช่างที่จะแกะสลักภาพจริงบนปราสาทพระวิหารได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่พากันเดินเลาะเส้นทางบันไดผ่านหน้าผาลงไปเพื่อบันทึกภาพด้วย ธิตาลีทิพย์ทวีสุขภาพข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน